อุ้ย พี่น้อง ตักสวิงครับ ตักสวิงน้ำล่อง ล่อง ล่องบล็อกปูน นะซึ่งตักสวิงซึ่งสอนเอา พูดแล้วครับพี่น้องเอา บ้านหัวขัวมื้อนี้ครับ บ้านหัวขัว อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับผม มีปลาที่ใดก็จะเป็นปลาพวก ปลาขาวครับ นี่พี่น้องปลาขาวครับผม ฟังนี้ก็กำลังตักขึ้นมาพี่น้องอุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เออว่าพี่น้องมาเบิ่งกันครับ ได้สุบาทได้สุบาท ปนกันไป โอ้เอา เดี๋ยวว่าเบิ่งกลางๆครับ นี่ครับปาดตัวเอา ฟังฟังพี่เขาดีครับพี่น้องฟังพี่เขาดีครับผม นี่แหละครับ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งกลางๆมันเดี๋ยวว่าเห็น ไปเบิ่งกลางๆได้ไหม โอ้เป็นแต่แซ่บแต่ทางนี่แหม <laughs> จำแก้ว เออทางนี้จะเห็นพอดี โอ้ ไหลแห้งครับพี่น้อง น้ำข้างบนก็จะแห้งแน่นะครับ ลุ้นกันครับจะเป็นยังไง จ้องแล้วจ้องแล้ว มา เอาแล้วพี่น้องขวดเข้ามาครับผม ขวดเข้ามา สวดวะ สวดสวดสวดโดดวะ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ย เอา ก็ได้ปิ่งครับพี่น้องปิ่งหนึ่งอยู่ <laughs> ปิ่งหนึ่งพอดี โอ้ผมก็น่ะผลงานป้าดพี่น้อง ถังที่เท่าใดเราบุนี่บัตรเห็นไหมนี่ <laughs> ถังที่สองครับพี่น้อง เออไปอยากได้ปลาก็มาเอาเด้อ ทางที่ไหนครับ บ้านหัวขัวเฮาก็ถือว่าปลาหลายอยู่แต่ละปีก็ได้ เคยมาทายทำกันถือว่าได้หลายอยู่พี่น้อง เอาสามตัวฟังนี่ ฟังนี่จะพอใดสงสัยมาขึ้นฟังพี่แล้ว นะลองมึงพี่น้องสามสองหนึ่ง จวดไล่เข้าไปครับไล่เข้าไปเขาเขานี่นี่ เขาในมุมปั๊บ ลากขึ้นมาบัดนี้ ขวดขึ้นมาขวดขึ้นมาขวดขึ้นมาบู๊ยจังหวะนี้ครับ เอาเป็นกิโล แต่ว่าสอง <laughs> โอ้ละครับพี่น้อง สวิงครับ เอาไร
รอคิว แม่นคิวบันนัด
ขนาด ขนาดรอคิวเลยพุ่นครับทางพุ่นเอา ทางพุ่นก็ลงทันทีเลยก็ยังถืออยู่ อ่ะรุ่น รุ่นคิวต่อไป อันนี้ด่างแบบ เดี๋ยวพ่อเขากันเลยพี่น้องเขา ตรงเป็นสวิงเนี่ยเขาดีครับ ด่างจะไม่ค่อยเข้ากันเลย น้ำก็จะไหลแห้งครับปลาก็จะมาวน มาแล้วพี่น้องเอาขวดเข้าไป ขวดเข้าไปครับ ขวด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  โอ้ยเอาได้อยู่ได้อยู่ นี่นะครับ ประมาณห้าหกตัวครับประมาณนี้ ทางคุณเขาก็น่าทางคุณ โอ้เอาเขาอยู่ครับทางคุณก็ได้เขาหลายอยู่ มามาลุ้น สวิงนี้ครับ ทางคุณน่าจะ อาก้อนเตีย เห็นบ่ ปึ๊บ โอ้โห อุ้ยเขาไหลอยู่พี่น้องข้างบนเอาก็ได้ แล้วฟังพี่ตักแล้วพี่น้องโดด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  โดดแบบนี้มันต้องไหลแท้ โอ้เอาบ่ไหลไปไหน สามสี่ตัว เนี่ยด่างก็พอได้ครับผม ด่างได้ตัวใหญ่ ใส่ใหญ่ใส่งามดีครับ ปลาขาว เอา เบิ่งกันต่อพี่น้องเบิ่งกันต่อครับเบิ่งกันต่อพุ่นแล้วครับผู้ตักคันใส่แห้งหลายเติบเลยพี่น้องน้ำมันแห้งครับ น้ำมันแห้งมันดันครับเอาเอาเอาอืดอืดอืดเข้าไป เข้าไป ฮึบ เราเราก็ดึงขึ้นมาพี่น้องบัดนี้ โอ้ขนาดว่าเขาล่องได้นี่ <laughs> ดึงเขาล่องมาได้น้ำแห้งก็ยังเข่าอยู่ มาตักแล้วครับ มา ตักเข้าไปแล้วฮึบ เอาแท้เดี๋ยวนี้หลายแท้พี่น้องเบิ่งส่งแล้ว ทวด อ๋อ อ่าหกตัวอยู่ เดี๋ยวบ่หลายปานใดพี่น้องบ่หลายปานใด ฟังพุ่นเอาละ โอ้ฟังพุ่นสิตื่นจักหน่อยสวิงเพิ่น สวิงสิบ่ค่อยลึกครับ อืมเข้าอยู่เอา สี่ห้าตัว ฟังพุ่นเป็นไง ฟังพุ่นกับเขาครับ มาอีกจักรอบว่าสันว่าว่าท่านเอาขึ้นครับ ขออีกจักรอบว่าสัน โอ้ยไม่ไฟจนงอลงโกงใส่แห้งไหลเด้พี่น้อง โอ้นะครับอึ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 บ โอ้ยน้ำแห้ง ตีออกเบิด <laughs> เออขืนแห้งครับพี่น้องตอนนี้ เพิ่นปล่อยน้ำแห้งครับ น้ำ แห้งหลายครับสวิงปั่นครับเข้าล่องบ่ได้เลย สวิงปั่น โอ้เอาดีอยู่ มาโดดแล้วโดดแล้ว เข้าบ่ อ้าวได้อยู่ครับ หกเจ็ดตัวแล้วพี่น้อง โอ้เหี่ยพร้อมพุ่นวัน เอาเอาละ โอ้ เอาหกตัวครับ มาเร็วไปเร็ว ฟังผุนเป็นยังไงเนาะฟังผุนกับคุณนะครับ ตักหลายหม่องหลายคนครับเอายุ่มยำยุ่มยำมาอ้าวสีคือกันครับ ถือว่าเขาดีอยู่ครับพี่น้อง การหาอยู่หากินครับการตักสวิงบริเวณประตูระบายน้ำครับ บ้านหัวขัวอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ